นั่นไงโพสต์ลงแป๊บเดียวมีคนบอกขอดูยอดขายวันต่อวันได้ไหมเอาจัดไปเมื่อวานนี้ครับ วันที่ 15 นะครับ นี่คือค่าคอมมิชชั่นที่ว่าทำงานอยู่บ้านนะครับเมื่อแบบไม่ต้องเสียเงินค่าเดินทางอะไรนะ ง่ายก็สบายสุขสบายไม่รู้จะสุขสบายยังไงแล้วนะครับ เพียงว่ามันต้องมีวิธีมีเทคนิคนะครับ นี่คือปะไว้ให้ดูนี่ค่าคอม 600 กว่าบาทใช่ไหมครับ แล้วก็มันมีไม่รู้มียกเลิก1ออเดอร์2ออเดอร์หรือเปล่าไม่ทราบนะครับ ผมยังไม่ได้เช็คนะ แต่คือยกเลิกนิดๆหน่อยๆนะก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันก็ได้ตั้ง 600 กว่าบาทแล้วเมื่อวานเฉพาะเมื่อวานนี้นะค่าคอม 600 กว่าบาทนะครับ วันที่ 15 ผมแปะให้ดูนะ ใครเอากดติดตามก่อนนะครับ กดบันทึกรายการกดติดตามจะได้ไม่พลาดนะครับ แล้วก็ถ้าอยากเรียนรู้อยากทำเป็นนะครับ ผมเปิดคอร์สเลยง่ายๆนะครับ สอนฟรีมันมีเต็มไปหมดครับ คุณไปหาดูได้ แต่ถ้าคุณบอกของฟรีคุณก็ไม่เรียน คุณอยากเสียเงินเรียนจะได้ขลัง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 มีอาจารย์เทพๆอย่างเทพคอนเทนต์ Powerbenz อย่างเงี้ยนะครับนะ อยากทำได้อยากทำเป็นผมทำไว้อย่างละเอียดนะครับ เรียนกับใครทำเงินไม่ได้ เรียนกับ Powerbenz คุณต้องทำเงินให้ได้นะครับ เข้าโปรไฟล์แล้วก็ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับ บ๊ายบาย